จะมีกะปิทุ่งนากะปิท้องนาของสุพรรณ แล้วก็ อันนี้จะเป็นหอมกระเทียมคั่วนะคะ เดิมทีเราจะเอาไปเผาสมัยโบราณแต่ตอนเนี้ย ต้องทำให้เร็ว ทำประหยัดแต่ว่าสมัยก่อนคน เอาไป นี่ต้นตำรับต้องทำอย่างนี้ค่ะ
น้ำพริกไปนาปัจจุบันนี้ได้เป็นเออเรียกว่าเมนูหนึ่งจังหวัดประจำจังหวัดสุพรรณนะครับ ที่รสชาติที่จะหายไปนะครับ
นี้หอมกระเทียมคั่วนะคะ
คือตำสูตรของแม่เขา